โย่สำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับสามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วติ๊กไปทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Dice_abc หรือว่า Dice_abc นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า mc-lovelycraft.net นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยว ไอ พี พร้อมกับเวอร์ชันผมจะ insert ให้ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดนะครับหรือว่าในอนาคตอาจจะมีมินิกงมินิเกมเพิ่มเข้ามานะเพราะว่าผมเห็นเขามีล็อบบี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแต่ตอนนี้นะครับเรามารีวิว Survival ของเขานั่นเองนะครับผมนะเป็นแนวสร้างบ้านทำ quest หาของมาขาย พี วี พี นะครับแถมที่สำคัญทุกคนดูต้นต้นไม้สิครับผมอืม ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลกไปปะนะครับมันมีทางด้านเหมือนแบบว่าผลไม้นะครับตามต้นไม้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับผมอ่านะครับผมส่วนช่องทางการติดต่อพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Garena Facebook Web Shop หรือ Discord นะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้ผมจะทิ้งให้ใต้ description เลยนะครับผมนะโอเคครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามสิบ ไลค์ด้วยนะครับผมนะแล้วถ้าชื่นชอบยังไงคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมโอเคฮะเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็มีทางด้านเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะแจกยศไฟฟรีนะครับผมนะสามารถกดรับยศไฟได้ที่นี่นะครับผมมารับยศไฟกันเถอะนะครับผมสามารถบินได้โดยพิมพ์คำว่า F L Y หรือว่าไฟนะครับผมนั่นเองนะครับผมแต่ของผมรับมาแล้วแหละนะครับผมผมมียศดีกว่านี้ด้วยนะแต่ผมก็ยังมารับยศไฟนะครับเพราะว่ากดผิด <laughs> นั่นเองนะครับผมนะอืม โอเคครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็คือของออนไลน์นะครับสามารถคลิกเพื่อรับของออนไลน์ได้เลยนะครับผมหรือสามารถพิมพ์คำว่าออนไลน์ก็ได้นะครับผมนะแต่ของผมรับมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นของออนไลน์ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโพสิบคูณสิบนะครับบัตรออนไลน์นะครับแล้วก็พืชนะครับพร้อมกับเอ่อทางด้านเอ่อแร่ต่างๆนะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีเวลาคูดง cooldown ด้วยนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นของฟรีสามารถคลิกเพื่อดูเอ่อคลิกเพื่อรับของฟรีได้เลยนะครับผมนะอ่าหรือว่าจะทับฟรีก็ได้นะครับผมจริงหรือเปล่าทับฟรีได้เลยจริงเปล่านะครับอุ้ยทับฟรีก็ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมหันมานี้ปุ๊บเห็นไหมครับผมทับฟรีก็ได้นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สะดวกสบายนะครับผมหลายๆเซิร์ฟก็ทำนะครับผมแต่ผมว่าเซิร์ฟนี้ของ ของฟรีค่อนข้างที่จะแจกเยอะนะครับผมนะอืม โอเคครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับวิธีการสุ่มกล่องนะครับคลิกขวาเพื่อเปิดกล่องนะครับผมคลิกซ้ายเพื่อดูไอเทมข้างในกล่องเดี๋ยวผมคลิกซ้ายก่อนปุ๊บนะครับผมอันนี้คือรางวัลนะครับโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิกขวาปุ๊บเอ้ายังไม่ได้นะครับน่าจะยังไม่เสร็จหรือเปล่านะฮะต้องมีกุญแจถึงจะเปิดกล่องได้อ๋อ ต้องมีกุญแจก่อนนะครับถึงจะเปิดก่อนได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่านะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับฝาขวาร้ายซ้ายดีงั้นเราไปซ้ายก่อนละกันนะฮะเออ เออซ้ายถูกแล้ว <laughs> ตรงนี้คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือจุดแรกของเริ่มต้นนะครับผมโอ้ my god แก้วของเริ่มต้นอันนี้นะครับผมนะก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นของเทพได้แล้วนะครับผมโอ้โห ผมว่าเป็นอะไรที่สุดจัดนะสำหรับพวกแบบว่าชอบแบบว่าของโหดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับผมดูดินะฮะของค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับผมดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะนะครับผมโอ้โหผมว่านะเอาใจผมไปเลยดีกว่านะครับผมดูดิแป๊บเดียวผมก็โหดแล้วเห็นปะนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับผม Help ช่วยเหลือนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่สามารถดูคำสั่งได้พื้นฐานได้นะครับโดยการทับ help นั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับผมสามารถทับ skin ได้นะครับโดยการพิมพ์ skin ตามนี้เลยนะครับผมนะเออส่วนถือว่าเป็นอะไรที่บอกรายละเอียดแบบว่า เยอะอยู่นะครับผมนะผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับมือใหม่นะอันนี้ก็คือวิธีการจับสัตว์เลี้ยงนะครับให้ทุกคนนะครับผม ทำการเอ่อรับเชือกนะครับที่ตรงนี้นะครับผมแล้วกดที่หัว เอ่อหลังจากนั้นนะครับนำเชือกนะครับไปตีสัตว์ที่ต้องการนะครับผมนะและจะได้สัตว์เลี้ยงมาเป็นอ๋อและจะได้สัตว์มาเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมนะโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับแต่ผมไม่มีเชือกนะนะครับผมโอ้มีอาชีพของสัตว์ต่างๆนานาด้วยนะครับผมนะโอ้โห โคตรโหดเลยอะโหมดสัตว์ด้วยมีโหมดทรงมีโหมดสัตว์เลี้ยงด้วยนะโหถือว่าเป็นอะไรที่แบบผมไม่เคยเห็นเซิร์ฟเวอร์ไหนที่แบบมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้นะเออส่วนใหญ่เขาจะ bug นะอันนี้ผมไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับผมนะอ่าและตรงนี้คืออะไรนะครับผมตรงนี้ก็คือแมรี่นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเป็นการแต่งงานในเกมนั่นเองนะครับผมอ่าใครที่แบบว่ามาเป็นคู่นะครับก็สามารถมาแต่งงานกันได้นะครับที่สำคัญนะครับผมมี permission ที พี ด้วยนั่นเองนะครับผมก็สามารถเอ่อมี permission ที พี ไปหาคู่รักของคุณได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดจัดนะเออเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดอยู่เลยครับผมนะแค่แนว เอ็ม โอ ก็สุดจัดแล้วนะครับแถมมีแบบว่าแนวนู้นแนวนี้เข้ามาผสมด้วยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่แบบน่าเล่นนะผมเป็นผมผมก็น่าเล่นเหมือนกันนะเอาจริงนะครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้รอการอัปเดตหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมเอ่อซิกแซกดูนู่นดูนี่เลยนะครับผมนะอืม เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าก่อนนะครับผมรู้สึกว่าจะมีบ้านอะไรหลังใหญ่เลยนะครับผมมีอะไรหรือเปล่าอ๋อนี้น่าจะเป็นการรอการอัปเดตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่านะครับผมนะเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นทางด้าน Enchant หรือเปล่าเป็นที่ Enchant ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะเออแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะเป็นกล่องเนาะอืมรถเข็นของนะครับแน่นอนครับน่าจะเป็นตลาดโลกนะครับผมนะ เอ เอช นะครับผมหรือว่าเป็นตลาดขายของของผู้เล่นนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหถือว่าดูดิการตกแต่งของเขาค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับผมนะแล้วก็สวยงาม ค่อนข้างที่จะแบบเน้นความสวยงามอยู่นะครับผมตรงนี้ก็คืออะไร Protect นะครับผมนะอ๋ออันนี้ก็คือเป็น Protect นะฮะมี Protect ให้เลือกถึงห้าขนาดเลยนะครับผมนะอ่าหรือว่าถ้าสมมุติคนไหนที่แบบไม่ไม่อยากมาตรงนี้นะครับผมนะสามารถทับคำว่า Protect ได้เลยนะครับผมนะโอ้ก็มีห้าคูณห้า สิบคูณสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ สามสิบคูณสามสิบ แล้วก็ห้าสิบคูณห้าสิบนะครับผมนะไม่มี Protect ที่เติมนะครับผมนะไม่มีนะครับหรือว่าในอนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับผมนะโอเคครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับผมอืม ตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้าน quest ใช่ไหม quest ตามเทศกาลนะครับผมสามารถทำ quest นี้ได้ทุกๆเอ่อเทศกาลได้เลยนะครับผม quest จะเปลี่ยนทุกครั้งเมื่อมีเทศกาลใหม่มานะครับผมไม่ต้องห่วง quest ไม่ซ้ำแน่นอนนะครับผมแล้วมาทำกันเยอะๆนะครับอีอีนะครับผมเดี๋ยวเราดูนะครับผมอ๋อก็คือถ้าสมมุติมีเทศกาลสงกรานต์เร็วๆนี้นะครับผมนะก็จะมี quest สงกรานต์มานั่นเองนะครับผมนะถือว่าเป็นอะไรที่สุดจัดเลยนะครับผมแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับผมตรงนี้ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่อ๋อทุกคนเข้าสู่ เอ็ม ซี Lovelycraft เหรออ่านี่ไงเข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสี่ เลยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน warp นะครับแต่เรายังไม่ warp เรายังรีวิวไม่หมดนะครับผมนะตรงนี้คืออะไรแก๊งนะครับผมนะทับแก๊ง create นะครับ name นะครับเอ่อสร้างแก๊งใหม่ใช้ เอ่อใช้จุดจุดจุดบาทนะครับผมอ๋อเงินจำนวนเงินยังไม่บอกมั้งนะครับผมนะโอเคครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับผมจุดเลือกซื้อใส่ฉายานะครับผมอืมมีฉายาฟรีไหมอ๋อมีฉายาฟรีด้วยนะครับก็มีสายหล่อไอสายฟรีสายหล่อสายสวยนะครับผมนะเออมีสายสิญไหม <laughs> นะครับผมเอ่อ farmer นะครับผมนักร่านเด็กช่างนะครับผมนักสร้างนกแก้วไอ้นกแล้วโอ้โหผมอ่านอย่างนั้นเป็นนกแก้ววะเนี่ยแล้วก็แตกหนึ่งนะครับผมก็มีฉายฉายาซื้อก็มีนะครับโหเทพทูนี่ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับผมนะอืมแต่ก็เป็นเป็นเทพทูนะอืม ตรงนี้ก็คือกล่องสุ่มนะครับนะรอการอัปเกรดหรืออัปเดตนั่นเองส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะจุดเลือกเพศนะครับผมนะของผมเป็นเพศชายใช่ไหมเออมีเพศอะไรบ้างนะครับเพศชายเพศหญิงเพศกระเทยไม่ระบุนะครับเพศเลสเพศเกย์เพศทอมนั่นเองนะครับผมโอ้โหผมเอาทอมแล้วกันผมชอบสีเขียวนะอืมนะครับแล้วก็ทับคำสั่งได้นะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับจะมีการทับคำสั่งได้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็คือ top kill นะครับ top money นะครับผมแล้วก็ทางด้าน top level ด้วยนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีคนเล่นเออแล้วด้วยเนี่ยดูดิมีงงมีเงินเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็คือจุด enchant นั่นเองนะครับผมอ๋อตรงนั้นไม่ได้จุด enchant นะตรงนี้คือจุด enchant นะครับผมนี่คือเป็นการรับเลเวลฟรีอ๋อรับ lapis ฟรีไอ้บ้าเอ้ยตรงนี้คืออะไร exp นะครับผมนะกดเพื่อ exp นะอ๋ออ๋อกดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองทับ exp ดูนะครับผม exp เออเอ้ยจะ exp นะครับผมอ๋อถ้าสมมุติกดไม่ได้ทับ exp ก็ได้เลยนะครับผมดูดิเลเวลตั้งเจ็ดสิบสี่แล้วกินขนมแบบงอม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 เออกินก่อนนะครับพอดีหิวข้าวนะฮะเออแล้วตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็คือสามารถคลิกเพื่อซ่อมของได้เลยนะครับผมอ๋อก็จะมีซ่อมแบบปกติก็คือแบบว่าเนี่ยถ้าสมมุติไม่ได้ enchant อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ซ่อมปกติได้เลยนะครับผมนะแต่ถ้าสมมุติแบบพิเศษนะครับก็คือแบบพวกของ quest ของอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะอ่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์นะครับผมก็คือดูดูง่ายๆนะดูแบบง่ายๆดีนะครับเรียบง่ายดีนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้อืม และตรงนี้คือรถอะไรอ่ะรถอะไรเราเธอถึงได้ใหญ่ขนาดนี้รถไม้ไงล่ะ เงียบเลย <laughs> นะครับผมจุดผู้ใจบุญนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าจุดแจกไอเทมสำหรับผู้ใจบุญนะครับผมหรือว่าแลกเปลี่ยนไอเทมกันก็มาจุดนี้ได้เลยนะครับผมแบบว่าเหมือนจุด donate หรือบริจาคนั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะของ donate นะครับทานตามเทศกาลเหมือนกันนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็รอการอัปเดตนะครับอันนี้แบบว่าแปลกใหม่นะเออทุกทีจะมีแบบว่าเป็นโซนของแบบเออ quest ของอันนี้ของเติมนะครับก็น่าจะมีนะแต่มีแบบว่าทางด้านเทศกาลด้วยนะครับผมอันนี้คืออะไร rank นะครับผม rank ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะก็จะมี วี พี Super วี พี นะครับผมแล้วก็ Premium นะครับผมแล้วก็ Legend นะครับผมนะ Super เอ่อซุปซุป Supreme นะครับผมแล้วก็อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมนะเออราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับผมนะเริ่มต้นที่เก้าสิบบาทนะครับผมนะอืมสูงสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะครับผมอืม ส่วนตรงนี้คืออะไรเอาตรงนี้ก็ rank เหมือนกันเหรอตรงนี้ก็ rank เหมือนกันนะครับโอ้โหสวัสดีครับลุงสวัสดีครับโอ้ว่าไงว่าไงโอ้โหเสียงลุงกับเสียงผมมันคล้ายๆกันเลยว่ะลุงเอ้ยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่านะครับผมตรงนี้คืออะไรอ่ะเอ่ออ๋อนี่คือน่าจะเป็นกฎต่างๆนะครับผมนะเอ้ยไม่ไม่มีการโดนแบนโอ้มีมีมีการโดนแบนนะครับผมแต่เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ได้แบนถาวรนะครับแบนเป็นระยะเวลาอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คืออะไรอีเวนต์นะครับโอ้เซิร์ฟเวอร์นี้มีอีเวนต์ด้วยนะครับผมเข้าประตูไปน่าจะมีทุกๆอาทิตย์หรือทุกๆวันนั่นเองนะครับผมและตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะฮะอันนี้ก็คือ help ช่วยเหลือนั่นเองนะครับผมนะเป็นคำสั่งและข้อมูลต่างๆนะครับผมอ่าแล้วตรงนู้นคืออะไรนะตรงนั้นคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะอืม เอ่อวิธีการปิด ที พี นะครับผมอู้มีการปิด ที พี ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นคำสั่งนะครับปิดเปิด ที พี นั่นเองนะครับผมนะเออและตรงนู้นคืออะไรเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันดีกว่านะครับทุกคนอยากเห็นผมวาร์ปป่ะเดี๋ยวผมจะวาร์ปให้ดูนะหนึ่ง สอง สามเป็นไงครับผมผมวาร์ปมาอยู่ตรงหน้าร้านแล้วนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านค้าและการขายของต่างๆนะครับผมนะมีให้เลือกมากมายตามใจชอบนะครับทั้งราคาถูกราคาแพงนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับผมหรือว่าพิมพ์ shop ก็ได้นะครับผมนะอืมสวัสดีครับผมผมผมไอไอ้นกไอ้นกเขียวเองเออไม่ใช่สิผมไอ้นกน้ำเงินเองนะครับผมเออเอ่อร้านผมมีของขายมากมายนะครับผมสามารถกดเข้ามาดูผมได้เลยอ่าอันนี้คืออะไรขายเลย B U Y buy ซื้อหรือเปล่าซื้อนะเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ร้านผมซื้อของได้เลยนะครับผมโหยซื้อได้จริงเหรอนะครับผมเราเราเล่นตนเองเราเล่นเองตบเองนะ <laughs> อันนี้ก็คือแบบว่าเอ่อ ต้องการเงิน เจ็ดพัน อ๋อนี่คือซื้อนะครับผมนะก็มีของเยอะแยะมากมายให้ซื้อนะครับผมนี่ตรงประตูนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นในโหมดต่างๆนะนะครับผมอ่าเห็นปะเปลี่ยนในโหมดต่างๆนะอันนี้ก็คือขายนั่นเองนะฮะสามารถนำของมาขายนะครับผมได้เลยนั่นเองนะครับผมโหดูดิมีของขายก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมอืม นะครับผมเดี๋ยวผม warp ไปตรง warp กันหรือว่าไม่ warp ดีกว่าเดินไปดีกว่านะครับผมนะ warp ขี้เกียจแล้วนะครับขี้เกียจ warp แล้วขอวิ่งไปบ้างแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินไปมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมนะหรือว่าทับ warp ก็ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูนะครับลองใช้คำสั่งดูนะครับผม ดับเบิลยู แอล พี warp ปุ๊บโอ้นี่ไง warp ก็จะเปิดเมนูต่างๆนั่นเองนะครับผมนะแต่ของผมไม่อยากเปิดอ่ะผมอยากมาคลิกตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมี warp สร้างบ้านหนึ่งนะครับผม warp สร้างบ้านสองนะครับผมแล้วก็ warp dungeon นะครับผม warp โลกนรกนะครับผมแล้วก็ดินแดนแห่งการประลองนั่นนะครับผมนะแล้วก็โซนของเติมนะครับผมเดี๋ยวไปดูแป๊บเอ้ยมีโซนของเติมอยู่ตรงนี้เอ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะครับผมโซนของเติมนะครับผมเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าจริงด้วยนะครับว่ามีโซนของเติมนะฮะเราเกิดเกือบพลาดการรีวิวไปแล้วไงนะครับผมเฮ้ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดจัดนะแต่มาหลบอยู่ตรงนี้เลยเหรอแล้วตรงนี้คือตรงไหนเนี่ยนะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้คือตรงไหนของโลกน่ะอืมตรงไหนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเออ spawn ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมนะอืมผมเดินไปน่าจะไม่ทั่วนะอืมผมเดินไปน่าจะไม่ทั่วนะครับผมเออ spawn ใหญ่จริงนะใหญ่จริงเดินแบบโอ้โหนะครับผมประจนภัยแบบจ๋าๆเลยนะฮะเออตรงนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือการแบนนะครับเดี๋ยวผมขอลองทับ warp แล้วกันนะเพราะว่า spawn ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมนะเดินไปนี่ก็ใช้เวลาเดินอยู่นะอ๋อนี่คือของ quest นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือสามารถเลือกทำ quest ระดับยากง่ายปานกลางได้ที่นี่เลยนะครับผมเป็น quest ที่อยู่ใน spawn ไม่ซับซ้อนมากนักโอ้โหแต่ก็เดินยาวอยู่นะเออเดินยาวอยู่นะครับแนะนำนะครับให้ทับ warp นะครับผมอ่าทับ warp นะครับก็จะมีโซนต่างๆให้เลือกนะครับผมเนี่ยโซนทำ quest มันก็จะมาเด้งตรงนี้แล้วนะครับสะดวกสบายกว่าเยอะนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่ายศไฟนี้มันบินได้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาแจกแค่แบบให้ดูเท่ๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เลยนะครับผมยศไฟนะครับผมสามารถบินได้จริงนะครับผมนะแอดเขาไม่ได้โกหกนะครับแจกจริงนะครับผูแค่ของก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมเออเดี๋ยวผมไปหาพื้นที่เอ่อทางด้านวาง protect ก่อนละกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า mc-lovelycraft ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยละกันนะครับผมนะเดี๋ยว ไอ พี ผมก็จะทิ้งให้รายละเอียดก็จะทิ้งไว้ให้ใต้ description เลยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหรือเจอกันใหม่ stream หน้านะครับผมส่วน stream นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมขอไปหาเอ่อทางด้านโซนวาง protect ก่อนแล้วกันนะครับผมบาย
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.